สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็คือพี่ยังบอกว่าจะบอกว่าอะไรเดียยังไม่หายไปไหนนะครับผมก็คือช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ติดภารกิจเยอะแยะเลย ก็จะมาบอกว่านี่นะครับอย่าลืมมาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับผมรับฮีโน่นะครับผมจอมเวทหยุดเวลานะครับผมตัวนี้ก็ทำไปเดี๋ยวอัปเดต patch ก็จะได้เองนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของ skin อีกนะครับผม skin อีกประมาณสอง skin นะครับผมเทรินะครับผมตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันอ่าไอ้สาม skin เลยนะครับผมก็มีเทริตรงนี้นะครับผมก็ยืมไปรับกันนะครับตรงตัวนี้ก็รับมานะครับผมเดี๋ยวจะหมดเขตเนาะแล้วก็มีทางด้านของแรสด้วยนะครับผมแรสดีจลาดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมคร่าวๆนะครับผมที่บอกไว้เนี่ยสวยนะ skin นี้นะครับผมเป็นอ่าพี่แป้งนะครับผมก็สวยๆเลยอ่าก็มีอีกกิจกรรมทางด้านของแรสด้วยนะครับผม login ห้าวันรับไปเลยนะครับผมแรสดีจลาดนะครับนี่เลยเล่นหนึ่งเกมแล้วก็ login นะครับง่ายๆเลยอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะง่ายๆนะครับผมก็จะมีทางด้านของจูจูจูจุสึไคเซนนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จูจุสึไคเซนเนี่ยไอตัวอ่ากบนะครับผมก็อย่าลืมทำตรงนี้ด้วยนะครับผมก็คือคลิปนี้ก็สรุปคร่าวๆนะครับใครทำแล้วก็กดเลื่อนผ่านไปได้นะครับผมก็คือมาอัพคลิปเฉยๆว่ายังไม่หายไปไหนนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของนี่เลยตามเพื่อนกลับมานะครับผมตัวนี้ก็จะได้ครบแล้วนะครับผมใครยังไม่ครบก็รีบทำนะครับหมดเขตวันที่ยี่สิบสองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมกดทุกวันเลยเห็นไหมครับผมดูดิโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมก็สามารถใช้คูปองในการเพิ่มได้นะครับผมอ้าวคูปองไม่เพียงพอคืออะไรก่อนสี่สิบหกคูปองเดี๋ยวดูดิเรามีอยู่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมห้าสิบเอ็ดคูปองไม่สามารถกดได้เพราะอะไรเพราะอะไรใครรู้ช่วยบอกทีอ๋อมันเป็นคูปองฟรีนะครับผมคูปองฟรีจากกิจกรรมเช็คอินดีจลาดนะครับผมก็ช่างมันนะครับผมก็ประมาณนั้นเดี๋ยวเราอ่าวันนี้นะครับผมพี่ก็เล่นสัก สองสาม เกมแล้วก็ลดส่วนลดก็น่าจะได้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยกับ skin ทางด้านของดาซี่นะครับผมตามเพื่อนกลับมานะครับผมก็ไม่น่ายากนะครับผมนี่เห็นไหมอ่านี่เลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็สรุปให้เลยนะครับผมก็มีเทรินะครับผมดีจลาดนะครับแล้วก็ skin ไอ้กบนะครับผมแล้วก็ skin ทางด้านของตามเพื่อนกลับมานะครับผมส่วนอีกอันนึงหมดเขตไปแล้วเนาะเป็นทางด้านของการเปิดการ์ดเนาะก็หมดไปแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาสรุปให้เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปจัดกันนะครับผมทางด้านของ skin ต่างๆนะครับผมที่มันแจกฟรีเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมแต่ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับผมก็ยังไม่หายไปไหนครับเจอกันครับผม